เดินทางไปที่เดิม
ไป
ขอเป็นตัวกัน
เองรอไปกับพานโลง
ไปดูเดี๋ยวไปดูไปตามหลัง
แล้วแต่ถ้าเกิดไปแล้วไม่ทำงานก็ไม่ต้องไป
ไปแค่ไปเชียร์
ไปดู
ผอยืนนี่
แค่ไปเชียร์มันดีใจเหมือนได้ไปแข่ง
เออ ได้ไปเชียร์มันได้ไปแข่ง ไม่อยากให้อาแบงค์ไปเลยว่ะอยากให้มันเฝ้าเฝ้าห้องอ่ะ เป็นแบบ มันคนหวงของอ่ะ <laughs> เขาไม่ล้มหรอกเขาเชื่อเชื่ออยู่อย่างนั้น เออ สำคัญไม่ต้องตามไปหรอกนะบรรดาว
สำคัญ
สำคัญผู้วิ่ง อันนี้เขาจะสร้างบ้านให้ผอเหรอ
สร้างบ้าน ที่เก็บของมาสร้างบ้าน
อ๋อมันเป็นที่เก็บของสร้างตั้งใหญ่สรุปเป็นที่เก็บของโอเคดีมาก
เดี๋ยวมันมีงูเห่าพอต้องเคลียร์มันขาด
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะเราจะไปตรงส่วนพอ อิสอิสอิส นี่แล้วก็ลดลดลด
อ๋อส้มโอปีนั้นเหรอ
ดัง เออ
เอ็ม
คะ
ว่ามันจะวิ่งถึงนิคมไหม
ไม่อะค่ะ
กูว่าถึง
มันจะถึงเหรอ
เออคราวก่อนก็ไปถึงนิคมไม่ใช่นี้
ใช่ค่ะ น่าจะถึงแน่นอนเลยกลัวสำคัญนึงไงต้องให้สำคัญขึ้นมาให้ไอ้นาก่อน <laughs> นากล้าจับสำคัญไหมให้สำคัญนั่งตรงนั้นอ่ะ แต่ว่าเองกลัวไง ไปไปไป เราก็จะเลี้ยวไปทางนี้เลยนะทุกคนว่ามันไม่มีทางไหนที่ไปได้อีกแล้ว
สำคัญ
สำคัญทางนี้ สำคัญท้อเลยอะ ตามค่ะ สงสาร
มันเริ่มชะลอชะลอ แล้วมันก็จะหาทางลัดนะก็ว่า
สำคัญ ใช่ ดมกลิ่น
ไม่ได้ใช่ไหมว่าจะหาทางลัด ไอ้สำคัญอะ
มีนายืนไหมมีนา
ตอนนั้นตามไปแม่งโคตรไกล
ไอมีนายืนไหม ยืนแล้วมันหนาวมากเลยนะ ยืนนี่
ตากลมแล้วมันแบบ
แล้วสำคัญก็หายไปเลย
มันใช้ทางลัด
นั่นไงนั่นน่ะสำคัญไปเยี่ยวนี่หว่า <laughs> นี่ หมู่บ้านมหาสมุทรบางระจันนี่เนี่ยหมู่บ้านบางระจันนะเขาจะมาสร้างใหม่ <laughs> โคตรบ้า เขาปัญญาอ่อนไม่ต้องเชื่อเขาหรอก <laughs> ยินยินนี่นี่ น่าเองสำคัญนี่อยู่แบบไกลมาก คัน ต้นยูคายา เองอันนี้ต้นยาคูเด็กยาคูยูคาเอ้ย เออ
ยูคายา
<laughs>
โคตรเข้า
ยูคายาคู
ว่ายาทำมาจากน้ำ น้ำยูคา
น้ำยูคาเออใช่ใช่ใช่เขาทำมาจากน้ำยูคา
คั้นใบเอาใบไปต้ม
ใช่ใช่ใช่คือใครอ่ะ ใครอ่ะ
แล้วต้มแล้วใส่มะนาวเปรี้ยวๆ
เออเออ
พูดแล้ว
โอ้โอ้โอ้
รถขูดดัง
รถขูดดักคอก ดักคอกเลย ใครอยากหลงป่ามันบอกน้องหวาน นี่ นี่ นี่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 
จะดื้อตอนเด็กน่าจะดื้อนะ
เขาเรียกว่าตาดี เขาเรียกว่าตาดี ตาคมเนาะ
คน
ตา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 คนเนาะ เห็นดอกดาวเรียนด้วยทุกคน ใครอยากเห็นดอกดาวเรียนนะ
อะไรคือตาลุงลิง
ตาลุ่นลิ้น ตาลุ่นลิ้นมันคืออะไรอะ ดีดาวลุ่นลิ้นโหนดาวเรือนโหนดาวเรือน <laughs> ดาวเรือน
ดูนกชงงู
ไหน นี่
ชงงูในป่าลำยี่ลำ
ป่าละเมาะอ๋ออ๋อ ป่าละเมาะเฉยๆเออไปจับอึ่งในป่าดาวเรือนด้วย
ไปจับอึ่งในป่าดาว
เฮ้ยอึ่งไม่กลัวตกเลยอะแบบมันเอียงมาข้างนึงแล้ว
ใช่
ดูดูดูยูยูยู คะ เห็นค่ะ
ตีเส้นโคตรตรง
เอ้ยเองอย่าว่าเดี๋ยวยายตุ้ยด่านะ เขาจะไปบอกยายตุ้ยจะว่าเองว่ายายตุ้ยอ่ะ ยายตุ้ย ตุ้ยตุ้ยอ่ะ ยายตุ้ยอ่ะ
หนาว
นั่นแหละ นี่มันก็ออกจะไม่หนาวนะ วิเห็นเพื่อนใครไม่รู้อยู่ในทุ่งนาด้วยดิ อ้าวหาย คนหาเออ เออ เอ
ตาย
อ โดนไม้ตีหน้า เป็นไม้ตีหน้าดังตึกเลย ไอ้ฟางเจ็บเองดูดิเป็นรอยแดงไหม เออ เองเป็นรอยไหมฟาง
เป็น
เองมันดังตึกเลยอะ
ไหว้พระ
ต้องไหว้พระใหญ่ด้วยนะ ไหว้พระใหญ่อะ
ถ้าชนะเขาจะตีลังกาสิบรอบ
ถ้าเกิดขอพรให้ลูกชนะ ขอ ถ้าเกิดชนะลูกจะตีน้ำถ้าเกิดชนะลูกจะตีลังกาสามครั้งสาธ
เราจะตีลังกาประมาณสิบุสิบรอบเลยมา
เขาตีแค่สามครั้งก็พอยิ่งตีไม่เป็นอยู่
สิบรอบแบบประมาณ
เขาสามรอบ
วิดพื้นอีกประมาณสามสิบรอบ
เออแล้วก็เออขอตามเลยวิดพื้นประมาณสามรอบ
วิดพื้นสามสิบแล้วก็ตีลังกาสิบรอบตายแน่นอน เพราะอันนั้นใช่ไหมหลุมรถหลุม
ไม่ใช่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 หนาวกันเหรอ
แรงงานเขมร
ฮะ
กูพูดว่าแรงงานเขมรปุ๊บอีหันมาประมาณสามคนอะ
<laughs> เขากลัวรถมาแรงๆตอนที่เราเลี้ยวอ่ะแล้วมันก็จะแบบปางถึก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 
นี่ไงโค้งแบบ อันตรายเนาะ
โค้งมรณะอ่ะนะ <laughs> วัดป่าตะลุนพุนอะไร
โอ้จะเอียงจริง
วัดป่าตะลุกทุกเหรอ นี่ นี่นั่นน่ะคนหญ้าแพร่ฟานกิน <laughs> เอ๊ะคอยเป็นสปสชด้วยดิ ลงฉบอ่ะลงฉบอ่ะ วิจักรยานไฟฟิว คันแบบของแห้งมากเลยอ่ะรถจักรยานไฟฟ้า ดูดิตอนตั้งนี่ดีใจตอนแข่งก็โคตรดีใจ แต่พอตอนเก็บไปดิ ใครจะทำก็ทำไปเลยเราหนีก่อน หนาวขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณยาย แต่ให้เป็นไฟฟ้าเรา ลมมันแรงอ่ะมันแรง ลมแรงแค่ไหนให้ฟังเสียงดูสิ ลมแรงมากเลย ว่า แต่พอผ่านไปนี้ก็จะแบบ ว่า ลมมันเข้า ถามสิ ไก่ย่าง ที่ไก่ย่าง อันนั้นคือไม่ได้หลับนะอันนั้น แล้วก็ คลินิกประมาณสามร้อยกิโลล้านเมตร แล้วก็ถึงเลย กับร้านตะเกียบกุ้งสด ใช่ไหมไม่รู้ ร้านตะเกียบ อยากลงที่นี่นะคะ เออ ไม่ใช่ ใช่มีทุกคน แม่ที่มี ใช่ ไม่เดี๋ยว คนอะไรที่โยนหิน เบาเบารับ すごい。すごい。แค่อะไรแค่
ยัง
หนึ่งนาทีเอามาทำอะไรก็เอ้ยพวกโดดเรียนเหรอเนี่ย
ล้างรถ
เราเจอคนโดดเรียนเรียนเรียนเออเนี่ยร้านขายยาเขาอ่านว่าร้านขายยาง
ได้แล้วอยากถึงแล้วเนี่ย
ใกล้จะถึงแล้วอ่ะยังไม่อยากถึงเลย
รีบไปทำอะไร
ฮ่าฮ่าแสบนิ้วอ่ะ นิ้วมันชาชา ว้าวโทรศัพท์ ลิซ่า เขาเห็นมีลาบแล้วก็มีก้อย มีจ้อยซอยตำ มีนี่แล้วก็เห็นสาววอวอ ไปแล้ว โอ้โหแล้วมีแต่สองคนซะด้วย
โอ้แล้วอื่นมาแบบ เฮ้ยมีวงเอ่อวงอะไรวะ
ไหน
วงเอ่อวงวงเด็ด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 
ทำไมเขาใส่ชุดแบบนี้ อู้
มาเร็วเกินไป
ใช่พวกเรามาเร็วมากเลยนะทุกคน
มาเร็วจนอื่นแบบตั้งแถวกันหมด
มาเร็วจนพวกพวกเขาตั้งแถวกันแบบเสร็จแล้วอ่ะเออ เร็วยังไงให้ดู เห็นเอลี่เลยมาถึงก็โอ้โหโดนตบหัว
ทำไมเสื้อแบบ
เอ็งเอลี่โดนตบหัวดังแจ๊ะเอ้ยดังแป๊ะเลยเมื่อกี้
ใคร
ดังวีบปังเลยเห็นเดินไปคู่กันนะ
ร้านยานี้แล้วกูแบบมันไส้ยังไงไม่รู้
แห่มาถึงเขาก็ <laughs> พอดีเรามาเร็วเกินอุ้ยเห็นพี่ผู้สาวคนนั้นด้วยดิ ที่อื่นไปเต้นอันนั้นน่ะ
สายโปรแกรม
แต่ว่าพวกเรามาแค่นิดเดียวเองนะพวกเราจะต้องไปลงกับเขาด้วยไหม
ว่าหิลาดก็มาเหรอ
ว้าวมีเบอร์เกอร์เอ้ยเนี่ยหมาลั่น
นี่ไงตาล ขายอะไรอ่ะ
ใครเดนมมั้ง อื่นทำอะไร
การยืดเส้นยืดสาย
เออ
อ๋อยืดก่อนยก
เออเออไอเพลมันไม่รู้เนาะเออตะกี้เอตะวันเอทานตะวัน เห็นตะกี้ใครวะเหมือน ใช่ไหม หินลาดก็มา เราไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าเรามาเร็วเกิน
อีกแล้วเหรอ จุดพลุอีกแล้วเหรอ
ถึงแล้วก็รอลุงเขาจุดจุด